คู่หูคู่งาม มามาฟาดดวงชงไปชงกันต่อแต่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 ก่อนจะฟาดกันอันนี้บอกตัวเองนะแต่นี่ครับ
ค่ะค่ะแต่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  ค่ะ
สุดยอดอาหารพืชที่ผลิตจากธรรมชาติเป็นไง
ใช่แล้ว
ออกตัวขนาดนี้ครับรวมมาไว้ให้คุณนี่เลยงามหนึ่งและงามสองนี่เขาทดลองกันมาละจากห้องแลบจากอเมริกาจากยุโรปนู่นเลยคุณไม่ต้องบินไปเสียเวลาเราย้ำหลายทีว่ามาเปิดตัวที่นี่ที่แรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในโลกเลยอ่ะผมเวลาคุณแบบเอ๊ะอยากไปซื้อต่างประเทศไม่ต้องอยู่เมืองไทยคุณก็ซื้อได้จะไปไหนไกลล่ะฮะตัวนี้เลยครับจัดไปไม่ว่าคุณจะปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังแก้วมังกรเมลอนบรอกโคลีอ่าส้มยูสุเอามีอะไรแปลกๆช่วยกันนึกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใช่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
นี่มะขามเทศ
หน่อไม้สเปนมะขามเทศหน่อไม้สเปนมาไงวะมะขามเทศนะฮะ
อืม
มันเทศพระเทศนะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับพระเทศทีมงานเหลือหลาเลยครับเมื่อกี้
ไม่ใช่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 
<laughs> อ้าวใช้ได้หมดเลยขอให้เป็นพืชนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทคู่เปิดใจตรงนี้แต่ย้ำอีกทีว่าผมเชียร์ให้คุณจัดชุดใหญ่ไปเลยสิเพราะตอนนี้ครับยี่สิบสายเหลือไม่กี่สายเท่านั้นเบรกสองแล้วเนาะรีบโทรมาครับศูนย์
ค่ะ
แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หกเราจัดไปให้เลยในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นย้ำว่า สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นถูกมากๆเพราะตกขวดละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับสองขวดนี้ใช้ได้ห้าสิบไร่เลยผสมน้ำฉีดเป็นละอองฝอยๆแค่นี้ดูดซึมเร็วด้วยนะครับคุ้มจริงใครใช้ไปแล้วสั่งแล้วสั่งอีกทั้งนั้นยืนยันได้
ใช่แล้ว
นะครับไปชงกันต่อดีกว่า
ชงกันต่อนะคะ
อ่า
นี่นะคะ รวบรวม
อืม
ห้านักษัตร
ครับ
ดวงเฮงดังรวย
อืม ครับ
นะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่า
ยังไง
ปีวอก
ครับ
การงานดีการเงินเด่นนะคะ
อืม ครับ
ดวงดีจังเลยปีวอกเนาะ
เอาแน่นอน
นะ ต่อมานะคะ ปีชวด
ชวดเป็นไง
การงานเจริญก้าวหน้าคุณผู้ชม
อ่าปีหนูนะ
นะ
ก้าวหน้านะคนปีชวด
ต่อมาปีระกา
ครับ
ปีระกา ปีระกา ปีไก่
เออ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์รักสมหวังนะคะ
อืม นี่
เดี๋ยวหมอกล้วยเตรียมตัวมีลูกเลยเนี่ย รักสมหวังเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาละครับเตรียมตัวไว้นะครับ
ต่อมานะคะ ปีกุล
ปีกุล
สุขภาพดี ความรักเด่นคุณผู้ชม
เอ้ยยิงเหรอมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว ต่อมานะคะ สุดท้ายปีขาน ปีเสือ
ครับ
ชีวิตเจริญก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณผู้ชมนะ
อื ม อันนี้ของดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เรามาที่ สามนักษัตรกันบ้าง
อืม
สามนักษัตรนี้นะคะ ดวงบานกลาง
ปานกลาง
ไม่พังแต่ไม่ปัง
ไม่พังฟังดีๆนะไม่พังก็คือไม่แย่แต่ก็ไม่ได้แบบดีเด่นอะไรพูดง่ายๆไม่ปังอ่ะปีอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ อันดับแรกคือปีกระต่ายกระต่ายน่ารักจัง
ปีเถาะอ่ะ
ชีวิตโต้คลื่นเขาบอกเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ
โอ้โห
แต่ว่าจะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
อ่า อ่ามาโตคลื่น
ต่อมาปีมะเสง
ปีมะเสง
งูเล็ก นะคะ ปีมะเสงเนี่ยชีวิตจะถึงจุดเปลี่ยน
เป็นไง อืมอืม
เจอโจทย์ที่ท้าทาย
อืม
เจอการงานที่ท้าทายแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะผมว่า
มีโอกาสเจริญเติบโตนะคะ
อืม เวลามีจุดเปลี่ยนใดๆเนี่ยอ่า
ต่อมาปีมะเมีย
มะเมียมะ
ปีม้านะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์
ครับ
ทะเลาะขัดแย้ง
อืม
การงานวุ่นวาย แต่ผู้ใหญ่ยังเมตตาบริวารสร้างความเครียดให้นะคะ
อืม อ๋อนี่ต้องระมัดระวังนะ
นี่นะคะเอามาฝากกันนะคะ
ปีมาเมีย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม อ่ะมี
นี่แต่ว่าเขามีอันนี้ด้วยนะคุณคุณดิน
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
วัยเบญจเพสทั้งหมด
เออ
นี้อายุอายุคุณผู้ชมมาฟังอายุ
อันนี้หลายคน ผมว่าหลายคนโฟกัสตรงความเบญจเพสทั้งหลายนี่แหละอ่ะ
ใช่ นะคะ มาฟังอายุกันบางคนอาจจะไม่รู้ปีนักษัตร
เออ
จำอายุตัวเองได้มามา
มาดูดีกว่า
อันดับแรกเลยผู้ที่มีอายุครบห้าขวบห้าปีบริบูรณ์
ครับ โอ้โหอันนี้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังให้แล้วกันนะฮะ
ใช่นะคะเยอะมากเลยคุณผู้ชม
<laughs> ตื่นมาดูเองอาเพศอาเพศ
ห้าขวบแล้วก็เก้าปีบริบูรณ์
เอออ่าอ่า
สิบห้าปีบริบูรณ์สิบเก้าปีบริบูรณ์
อ่า จดนะ
ยี่สิบห้าปีบริบูรณ์
อืม
ยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์นะคะ
อืม
สามสิบห้าปีบริบูรณ์สามสิบเก้า
สามสิบห้า อืม
สี่สิบห้า
อ่า
สี่สิบเก้า
อืม
ห้าห้า
อืม
ห้าเก้าหกห้าหกเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
อืม โอ้โหโอ้โหเยอะมากเลยอะ
แปดห้าแปดเก้าเก้าห้าแล้วก็เก้าสิบเก้าปี
อ่ะให้แม็กอยู่ที่เก้าสิบเก้านะ
แถมให้ แถมอีกงานหนึ่งร้อยสามปีอะ
เพื่อ
แถมให้
ไปเบญจเพสกันร้อยสามปีเลย
<laughs> ใช่ นี่นะคะคุณผู้ชมมาฝากกัน
อ่าเขาเรียกว่าคือตอนแรกผมเคยเข้าใจว่าแบบเบญจเพสจะต้องเท่าไหร่นะ ลงท้ายด้วยห้า
แต่เอาจริงๆนะ
อืม
แต่ละวันนะคุณผู้ชมวัยเบญจเพสไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ที่เขาตั้งไว้ว่าวัยเบญจเพสยี่สิบห้าปีอะ
อืมอืม ครับ
บางคนอ่ะยี่สิบห้าปีจริงๆจะเจออุบัติเหตุบ้างหรือบางคนถึงขั้นแก่ชีวิตคุณดินนะคะ
อืม อืม อ่า
แต่บางคนดวงดีมาก
ครับ
เหมือนกับกราฟิกของเราที่หมอกล้วยให้ไปบวชก่อนบอกเลยไปบวชเลยดวงจะได้ดีจะได้เด่น
นั่นไง เอ อ แล้วเป็นไง
กลับมาแล้วเจอแสงสว่างแห่งธรรมะตอนนี้นุ่งจีวรมัน
อืม
<laughs> มาทำงานเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
<laughs> ผมผ้าห่มผ้า
ผมผ้าสีเหลืองทองอลามเลย
นี่ เมื่อตอนพักกลางวันผมได้มีโอกาสยืนคุยกับน้องเห็นเขาบอกว่าคนที่วัดคนแถววัดไม่อยากให้เขาสึกเลย
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมไปให้ไปให้หวยเขา
ให้ใช่ถูกให้หวยถูก
อันนี้พูดตรงๆไปให้ไปให้เลขเขาตอน
ตอนเป็นพระ
อ่าไม่อยากให้โทรเข้ามาเหลือเกินคือตอนที่เป็นพระเป็นพระใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะมีให้แบบเขียนเลขกันหน่อยพระใหม่อ่าเขาจะมีผมตอนผมบวชก็เคยแต่ผมเขียนให้ไม่ให้ให้ไม่ถูกอันนี้เขาเขียนจำได้ว่าเลขอะไรหนึ่งสามเจ็ดอะไรสักอย่างเนี้ย
อ่า <laughs> อืม
แล้วถูกกันวัดก็ถูกใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องคุณฟังไม่ผิดพระก็เล่นอ่ะผมพูดเลย <laughs> พูดตรงๆเลยหลวงพี่ก็เล่นถูกถูกทั้งวัด
นี่
แล้วก็ญาติโยมที่มาถูก
<laughs> ได้กินหมูกระทะเขาบอก
เออได้กินได้ฉันดีเลยวันนั้นได้ฉันดีเลย
ได้จัดหมูกระทะคุณผู้ชม
เขาเลยแบบว่าเขาเลยแบบไม่อยากให้ไม่อยากให้เอ่อทิศทิศเจสึกเลยแบบโอ้โหเนี่ยเห็นไหม
ใช่ค่ะ แต่ต้องดึงตัวกลับมาทำกราฟิกคุณผู้ชมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชมนะ
นะนะนะอันนี้อันนี้ฝากฝากไว้เลยพระใหม่ในเรื่องพระใหม่นี่
ใช่
นะ
ให้ไปบวชคุณผู้ชมถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ดีไปบวชก่อนเลยผู้ชายเรานะ
อ่ะใช่ อืม
ผู้ชายนะคะทุกคนเลย
อืม
พยายามนะคะให้บวชก่อนอายุยี่สิบห้าปี
อืม
ยี่สิบเอ็ดปีครบในครรภ์ให้รีบบวชนะคะทุกอย่างมันจะได้แบบเป็นไปตามคันลองอ่ะเป็นไปตามลำดับคันอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องมามาบวชตอนหลังตอนท้ายคุณผู้ชมนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ได้ อืม เออ อืม
คนแก่ตัวไปไม่บวชมันเป็นคนทานเขาเรียกนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นคนที่ไม่มีการนับหน้าถือตาในสังคมนะคะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อนะคะบ้านหมอกล้วยจะเชื่อแบบนี้เลยนะว่า
อืม อืม อ่า อืม
คือถ้าคนไหนที่ไม่ได้บวชเลยทั้งชีวิตแต่แล้วแก่ตัวไปอ่ะหนึ่งเลยเป็นคนที่ผิดศีลผิดธรรม
อืม ครับ อืม
อยู่แล้วแบบไม่มีศักดิ์ไม่มีสีคุณผู้ชม
อ่า
พูดจาอะไรคนก็ไม่เชื่อนะคะนี่นี่คือเรื่องจริงนะคะ
นะ บางคนก็รอกว่าจะบวชรอให้แบบว่าแก้บนอย่างนี้ว่าเดี๋ยวจะบวชให้
ไม่ต้อง
รอให้คุณย่าคุณยายป่วยแล้วขอให้บวชให้หน่อย
ค่ะ ไม่ต้องบุไม่ต้องรอขนาดนั้น
คือคุณไม่ต้องรออะไรมาก
ใช่ค่ะ
คือถ้าคุณเป็นชาวพุทธอะถ้าจะชาวพุทธก่อนแล้วก็มีความเชื่อด้านนี้บางคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะถ้าถ้าเชื่อด้านนี้ก็รอจังหวะง่ายๆถ้าเป็นอย่างวัยรุ่นหน่อยก็เรียนจบก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
จังหวะก่อนที่คุณจะจะไปทำงานอ่ะผมว่าเอาจังหวะตรงเนี้ย
จริง
ดีมากๆเลยมันเป็นการสตาร์ทแล้วก็ฝึกสมาธิใดๆก่อนที่คุณจะไปเริ่มหางาน
มันจะทำให้เรานิ่งขึ้นนะ
มันเกี่ยวโยงกันนะอันนี้ผมผมพูดจริงอืม
นะคุณผู้ชมนะ ลองลองดูนะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอเรามีแฟนต่อไปในในอนาคตหนึ่งลางานก็ยากมีแฟนก็มีมันจะทำอะไรยากมันจะบวชยากจิตเราไม่นิ่งพอ
นะ อืม ถูก จริงผมผมเลยรู้สึกว่าคนที่เลือกเกณฑ์การบวชมาอายุประมาณนี้มันเหมาะกับผู้ชายไทยและสังคมไทยมากเลยนะเพราะเราส่วนใหญ่เรียนจบก็อายุประมาณนี้ยี่สิบ
นะ ค่ะ ใช่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอย่างเงี้ยบวชได้เลยพร้อมแล้วบวชเลยอย่างที่บอกอ่ะคุณจะได้ไม่ต้องลางานมาแล้วเนี่ยเหมือนน้องเนี่ยเห็นไหมลาไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะสึกแล้วเนี่ยไปให้หงให้หวยเขาแม่นซะด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมนะ
นะ
แล้วก็มันอีกอย่างนึงมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตแบบเหมือนดวงไม่ดีหรือ
เออ อืม อืม
สมัครงานก็ไม่ได้สักทีนึงแล้วแบบยังไม่บวชครบบวชแล้วบวชเลยนะคะนี่หมอกล้วยให้น้องก็ให้น้องชายตัวเองบวชด้วยเลยนะบังคับเลยให้บวช
อืม อืม นะ เออ นะ
นะคะ
สถานที่แล้วจริงๆนี่ผมบอกอีกนิดสถานที่ทำงานบางที่เขามีให้ติ๊กก่อนเลยนะว่าคุณบวชอันนี้หรือยังคล้ายๆกับเกณฑ์ทหารเลยเดี๋ยวนี้นะเพราะบางทีอ่ะคุณเขาจะรับคุณไปปุ๊บ
ค่ะ ใช่
แล้วคุณอะลาบวชไปอีก
ใช่
จังหวะการทำงานของมันมีหลายเรื่องนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย จังหวะมีแล้วบวชได้บวชเลย
ค่ะ
งานไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรหรอก
ไม่ต้องคุณผู้ชม
บวชเงียบๆ เสียตังค์ไม่กี่บาทได้
พ่อแม่นะคะ
อืม
ผู้มีพระคุณ
ใช่
เดินถือดอกบัวให้ครบสามรอบ
จบ
ที่สำคัญนะคะคนบวชฝากนิดนึงท่องคำพระบทสวดให้เป็น
อืม แค่นั้น
มันได้กับตัวเองจริงๆอันเนี้ย
บางคนไปกังวลผิด กังวลอะไรรู้ไหม กังวลเรื่องซอง กังวลไวนิลกังวลดนตรีมาเล่น
แตรแตรวง
เออ กัง กังวลอะไรก็ไม่รู้
จ้ะไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องนะ อันนี้ฝากไว้นะครับผม
อันนี้ถึงผู้ชายนะคะและผู้หญิงล่ะ
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงเบญจเพสทำอะไรล่ะคุณดิน
เออ นั่นสิ ทำไง
อ่า หนึ่งเลยคุณผู้ชมนะถ้าวัยเบญจเพสที่เขาว่ากันว่ายี่สิบห้าปีผู้หญิงนะคะอย่าให้พ้นเคราะห์พ้นโศกช่วงนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของผู้หญิง
อืม ใช่ จ้ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ใครที่ไม่เคยล้างเท้าพ่อแม่เลย
อ๋อ
ใครที่ไม่เคยรู้สึกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยแกงให้พ่อแม่กินสักครั้งหนึ่งไม่เคยทำอะไรเพื่อพ่อแม่เลยหรือ
อืม อืม
เคยทำให้ท่านเสียใจ
อืม
แนะนำเลยยกพานธูปเทียนขอขมาธูปเทียนเปลคุณผู้ชมขอขมาเพื่อเปิดดวงเพื่อเป็นการระลึกถึงนะคะบางคนเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
ยังจะอยากจะทำอยากจะทำเกิดอุบัติเหตุอะหมอกล้วยรู้จักหลายคนมากเลยนะ
อืม
ที่แบบดวงหันเหทิศที่ไม่ดีนะคะ
อืม อืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่แบบทำให้คนข้างหลังเสียใจคุณดินมันก็มีนะ
อืม ครับ
หรือถ้าเป็นวันเนี่ยถ้าดูลึกๆนะคุณผู้ชมนะถ้าเป็นวันปีนักษัตรเนี่ย
อืม อืม
พระราหูจะเสวยอายุเนี่ยสำคัญที่เขาบอกกันอะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มันไม่ถึงยี่สิบห้าปีหรือบางคนเลยอายุยี่สิบห้าปี
ครับ
ส่วนมากเกณฑ์ชะตาชีวิตนะคะสิบสามปีบางคนเสวยอายุแล้วนะคะสิบสาม
อืม
สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า
อืม
พอไปนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็ไปสามสิบสาม
อืม
สามสิบห้านะคะ
ครับ
ตามตำรามันจะไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะ
อืม
ถ้าใครที่เช็คดวงแล้วรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีเสวยอายุของตัวเอง
อืม
ทำอะไรอันดับแรกเลยหนึ่งเลยห้ามขับรถ หยุดได้หยุดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม อืม
ห้ามขับรถขับลาหรือไปไหนที่แบบยามวิกาลเนี่ย
อืม
ห้ามไปเลยคุณผู้ชม
อ่ะ
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
แต่ถ้าใครที่แบบต้องขับไปทำงานอ่ะ
จำเป็นอ่ะเป็นอาชีพ
ก็ไหว้นิดหน่อยสติเรียกสติ
สติอ่ะ เออ
อันดับแรกเลยก่อนจะขับรถเราต้องไหว้อย่างน้อยๆการไหว้เนี่ยหนึ่งเลยนะมันเป็นความเชื่อเนาะ
อืม อืม
ไหว้แม่ย่านางขอขมาเสร็จแล้วมันเรียกสตินะพอเราพนมมือปุ๊บอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราสติเราเกิดนะ
อืม อันนี้จริง จดจ่อเขาเรียกมันมันมีการจดจ่อก่อนออกเดินทางมันดี
ใช่มันจะจดจ่อทันทีนะคะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะ
มันดีนะครับมันดีนะนะ
มันดีนะคะเรื่องนี้นะ
เออ
ฝากย้ำฝากเตือนมานิดนึงนะคะ
อืม
หรือถ้าใครที่ชงเยอะๆนะคะ
อืม
อยากไหว้ในเรื่องของศาสนาฮินดูก็ไปไหว้พระพรหมคุณผู้ชม
อ่าพระพรหม
ในวันอังคารหรือวันพฤหัสนะคะเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งในสามตรีมูรตินะคะ
อืมอืม อืม
เป็นพระเจ้าผู้สร้างกำหนดชะตาชีวิตมนุษย์นะคะ
ครับ
ทรงรับฟังคำอธิษฐานของผู้ศรัทธาเสมอ
อืม
อันนี้จริงหรือไม่ก็สวดบทสวดของต่อดวงชะตานะโมพุทธายะอะไรสักอย่าง
อ่า
หมอกล้วย
เดี๋ยวลงไปเปิดหาดู
เปิดหาดูให้
เออเออ
แป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ อ่ะได้พี่กล้วยดูให้สดๆแล้วตอนนี้ผมขอแบบว่าไปไปอะไรดีนี่สิตรงหน้านี่หลายคนถามว่าแล้วผมจะทำอะไรล่ะซื้อนี่ใครภาพตัดมาตรงนี้พอดีคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชม มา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 
มามาพี่กล้วยอย่าเพิ่งขายเพิ่งอย่าเพิ่งนั้นนะนะเออมาขายของก่อนตรงนี้ครับ สองพันสี่ร้อย บาทผมเมื่อกี้ผมบอกทีมงานแล้วให้กันให้คุณผู้ชมคนที่โทรมาตอนเนี้ย สิบสายเลยโทรมาเลยสิบสายเลยจัดให้เลยเซตนี้เลยเดี๋ยวพี่กล้วย
หมอกล้วยรับสายปุ๊บ
รับสายให้เลย
ให้ให้ทุกคนที่โทรมาคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ
เออ โทรมาเลย
นี่นะครับเจอแล้วคาถา
เออบทสวดมาคาถามา
คาถาบูชาดวงชะตาคุณผู้ชมนะนี่นะโมเมสัพพะเทวานังลองสวดดูสัพพะคาระหะคุณผู้ชม
ยังไงยังไง ครับ
ลองมาหาเลยพิมพ์ว่าคาถาบูชาดวงชะตาคุณผู้ชม
อืม บูชาดวงชะตานะ
ใช่สวดได้ทุกวันนะคะก่อนนอนนะคะลองสวดดู
อืมอืม ครับ
หรือใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดเหลือเกินไม่จดจ่อลองสวดดูนะคะที่สำคัญนะคะเวลาสวดมนต์เสร็จให้อโหสิกรรม
อืม อืม ครับ อ่า
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งสัตว์ทั้งเปรตทั้งหลายครูบาอาจารย์อโหสิกรรมทุกสิ่งอย่างที่เราทำมาเนี่ย
อ่า อ่า
มันเหมือนเป็นการระลึกถึงและอีกอย่างนึงเรานอนหลับสบายสติมันมีสมาธิมันมี
เอาจริง บางคนบางคนสวดสวดอยู่หลับเลยยังไม่ทันจบเลย
นะคะ หลับจริงๆหลับ
<laughs> ยังเอามีนะคุณทำไปเล่นไปมีนะ
มี มีค่ะมี
ยังแบบยิ่งสวดในใจต่อด้วยนั่งสมาไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
หลับปุ๋ยหลับสบายนะลองทำกันได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนพักเบรกกันใช่ไหมตอนนี้เวลาจะหมดแล้วจัดไปครับเมื่อกี้ผมย้ำแล้ว
ย้ำแล้วนะคะ
สองพันสี่ร้อย นี่คือย้ำบ่อยมากเลยนะพี่กล้วย
ใช่ค่ะ
นะตรงนี้หลายคนสงสัยว่าใช้แล้วดียังไงฉีดข้าวเนี่ยรวงใหญ่เม็ดเต็มคุณจะเห็นจากสปอตโฆษณาที่เรายิงกันบ่อยๆนะอันนี้ยืนยันได้ว่าไม่ได้ใช้กราฟิกใดๆมาช่วย
ใช่ค่ะ
ของจริงเขียวของแท้เลยแล้วก็ฉีดผลไม้เนี่ยลูกใหญ่รสหวานกิ่งก้านนี้เขาเรียกว่าแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับฉีดยางนี่เลยฉีดยางอยู่ใต้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะกรีดง่ายได้น้ำยางเยอะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันนี้ยืนยันได้บ้านพี่กล้วยใช้
ยืนยันได้เลย
นี่ลูกของลูกเจ้าของสวนยางนะฉีดมันจะเป็นมันญี่ปุ่นมันเทศมันม่วง
ค่ะ มันสำปะหลังมันห้านาทีโอ้โหใช้ได้หมดเลย
มัน เออ มันคือแตงโมเอ้าได้แตงโมก็ได้นะฮะได้หมดเลยรับรองว่าหัวใหญ่แน่นปักน้ำหนักดีอ้อยก็ได้สารพัดเลยพูดวันนี้ก็ไม่หมดหรอกพืชในประเทศไทยนะดังนั้นจัดไปครับชุดเปิดใจ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือนี่เลยย้ำอีกรอบที่สิบรอบที่ร้อยก็ยังขายราคานี้สองพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาทหกขวดเอาไปเลยครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะนำสถานที่แก้ชงใกล้บ้านคุณมาฝากกันครับ คู่หูคู่งาม